อ่าข้อนี้นะครับน้องคนไหนที่หวังสอบติดปีนี้เนี่ยนะครับพี่บัสอยากให้น้องสังเกตข้อนี้ดีๆนิดนึงคือเรื่องนี้ดูผ่านๆเหมือนง่ายอ่าแต่น้องหลายคนเนี่ยชอบพลาดครับเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์วิชาคอมพิวเตอร์น้องหลายคนคงรู้แล้วว่าพี่บัสเนี่ยเน้นหนักมากๆเพราะว่าปีนี้เนี่ยออกค่อนข้างเยอะโจทย์ข้อนี้ถามว่าอะไรครับเขาถามว่าคำว่าตำรวจเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยข้อมูลลำดับใดคราวนี้น้องหลายคนเป็นไงน้องก็เริ่มตื่นเต้นแล้วเพราะว่าอะไรส่วนใหญ่ชอบไปเก็บประเด็นเรื่องหน่วยต่างๆแต่ลืมว่าเฮ้ยชื่อภาพรวมของหน่วยข้อมูลจริงๆเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างดังนั้นใครยังไม่รู้แชร์เก็บไว้เลยครับเดี๋ยวพี่บัสสอนให้คือเรื่องนี้ถ้าใครอยากทำได้เนี่ยมีหมดอยู่แค่สองกลุ่มกลุ่มแรกคือเขาเรียกว่าท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองเลยกลุ่มที่สองเนี่ยคือมองให้เห็นภาพดังนั้นพี่บัสเนี่ยขอสอนทั้งสองแบบเลยเพื่อให้น้องเนี่ยเก็บคะแนนง่ายๆโอเคไหมครับคราวนี้เนี่ยพี่บัสขอยกตัวอย่างเป็นแบบนี้เพื่อให้น้องเห็นได้ง่ายที่สุดเอาอย่างนี้ก่อนหน่วยข้อมูลเนี่ยตัวที่เล็กที่สุดเนี่ยเราเรียกว่าบิตนี่ บิต บิตนะครับตัวบิตเนี่ยนะครับคือมันจะเกี่ยวพวกเลขฐานสองดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกเลขศูนย์เลขหนึ่งส่วนใหญ่เป็นการเขียนโค้ดต่างๆดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวแต่กลุ่มที่น้องจะต้องรู้ครับคือเขาเรียกว่าแก๊งตัวอักษรถัดจากบิตจะกลายเป็นกลายเป็นไบต์นี่เป็นไบต์ ไบต์เนี่ยมันเป็นตัวแทนของพวกตัวอักษรครับน้องไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษตัวเลขแล้วก็เครื่องหมายพิเศษต่างๆพวกดอกจันพวก slash ต่างๆดังนั้นกลุ่มเหล่านี้เราจะเรียกว่าไบต์ครับน้องอย่างในตารางข้อนี้เนี่ยถ้าน้องสังเกตเนอะน้องจะสังเกตเช่นคำว่าสมชายเป็นไงน้องมันคือพยัญชนะเรียงติดกันแก๊งพยัญชนะเราเรียกว่าเรียกว่าไบต์จำดีๆนะตรงนี้ออกข้อสอบถัดมาลองดูตัวหนึ่งครับนี่รหัสพนักงานหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดตรงนี้คืออะไรครับน้องกลุ่มของตัวเลขตัวเลขก็เช่นกันคือคือไบต์ครับน้องแต่คราวนี้ถ้าเรามีตัวอักษรเนี่ยเยอะๆอ่าแบบนี้ลองดูแนวตั้งนะ น้องจะสังเกตว่าเออมันมีการรวมตัวของชื่อมีการรวมตัวของของนามสกุลมีการรวมตัวของของแผนกมีการรวมตัวของรหัสพนักงานคือทั้งแนวตั้งเนี่ยมันเป็นการรวบรวมดังนั้นการที่รวบรวมแบบนี้จากไบต์จะกลายเป็นกลายเป็น field ครับนี่ F I E L D ตรงนี้แหละน้องหลายคนเริ่มไม่ค่อยรู้แล้วเมื่อกี้เราดูแนวตั้งใช่ไหมน้องคราวนี้พี่บัสพาน้องดูแนวนอนหน่อยนี่แนวนอนแนวนอนน้องจะสังเกตว่าในหนึ่งแนวนอนเนี่ยมันจะประกอบด้วยอะไรน้องเออตัวเลขบ้างพยัญชนะที่ในส่วนของชื่อบ้างพยัญชนะในส่วนของนามสกุลบ้างพยัญชนะในส่วนของแผนกบ้างการที่มันมีการรวบรวมเนี่ยที่มีความหลากหลายแบบนี้เราเรียกว่า record ครับนี่ record และคราวนี้ครับน้องแน่นอนแนวนอนเนี่ยเราเรียกว่า record ใช่ป่ะการที่เรารวบรวมหลายๆ record เรียกว่าเรียกว่าไฟล์ครับน้องนี่ไฟล์ และหลายๆไฟล์เราจะเรียกว่า database ครับนี่อันสุดท้ายละตัวใหญ่สุด ตรงนี้เนี่ยดอกจันนิดนึงใครที่ยังไม่แม่นเรื่องนี้หรือยังไม่เคยเรียนมาก่อนเลยแชร์เก็บไว้ครับน้องเรื่องนี้ประเด็นสำคัญดังนั้นใครอยากจะเก็บคะแนนเรื่องนี้ได้หนึ่งหัวใจหลักเลยครับน้องคือเรียงจากตัวเล็กไปหาตัวใหญ่ให้ได้ step ที่สองคือรู้ความหมายของมันเช่นอะไรคือบิตอะไรคือไบต์อะไรคือ field แน่นอนครับน้องพี่บัสได้สอนไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นกลับมาที่โจทย์อีกรอบหนึ่งอ่ เป็นการเช็คข้อมูลนิดนึงคำว่าตำรวจครับน้อง ตำรวจเนี่ยมันคือพยัญชนะถูกต้องปะเป็นการรวมพยัญชนะแบบเพียวๆเลยยังไม่มีการรวมยังไม่มีการประกอบร่างดังนั้นคำว่าตำรวจถือว่าเป็นเป็นเป็นใบครับน้องนี่ตอบข้อสองครับแค่นี้แหละนะครับมาขอเช็คอีกข้อหนึ่งได้ไหมก่อนที่เราจะแจกของรางวัลกันนี่เขาบอกว่าการที่เรารวมหลายๆ record เนี่ยคือพูดง่ายคือมี record หนึ่งอันรวมเป็น record ที่สอง record ที่สามรวมกันแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรครับน้องเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าไฟล์ครับน้องตอบข้อตอบข้อสามแค่นี้แหละดังนั้นน้องจะสังเกตว่าวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นการวัดเลยว่าน้องรู้หรือไม่รู้เตรียมตัวถูกหรือไม่ถูกคราวนี้ครับน้องพี่บัสมีของขวัญมาให้ครับสำหรับน้องคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้นะพี่บัสมีข้อสอบวิชาคอมพิวเตอร์ตรงนี้อ่าทำการแจกฟรีให้กับน้องเลยครับกติกาง่ายๆอ่าสบายๆพี่บัสจะทิ้งโจทย์อีกหนึ่งข้อไว้ที่ด้านล่างใครที่รู้คำตอบให้น้องพิมพ์คำตอบมาเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยให้น้องทำการแคปคำตอบส่งไปที่ แอท gurupolice จะมีทีมงานของพี่บัสเนี่ยส่งไฟล์ให้น้องเนี่ยฟรีๆเลยจะได้เตรียมตัวกันแบบถูกต้องดังนั้นเนี่ยใกล้สอบแล้วฮึบเดียวสู้ๆน้องโค้งสุดท้ายแล้วและใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคการเตรียมตัวต่างๆอย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจ GURU POLICE Academy ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้องน้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใครและเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ